ในชีวิตของคนเรา มีหลายเรื่องที่ผ่านเข้ามา และก็ผ่านไป แต่มีบางคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราจำไว้ให้แม่นและนำไปใช้ จะทำให้ชีวิตสงบ และเข้าใจความจริงของโลกนี้มากขึ้น ข้อที่หนึ่ง สรรพสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง พระพุทธเจ้าสอนว่า สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ ความสำเร็จ หรือความล้มเหลว ทุกอย่างล้วนเป็นของชั่วคราว ไม่จีรังยั่งยืน ถ้าเรารู้และยอมรับความไม่เที่ยงนี้ได้ ใจก็จะไม่ยึดติด ไม่หลงระเริงในยามดีใจ และไม่จมปลักในยามเสียใจ ชีวิตจะเบาสบายขึ้นมาก เพราะเราจะเข้าใจว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ข้อที่สอง ทุกข์เป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยเจอความทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนว่า ความทุกข์เป็นของธรรมดาที่มาพร้อมกับการมีชีวิต สิ่งที่เราต้องทำไม่ใช่หนีทุกข์ แต่เรียนรู้ว่าจะอยู่กับมันอย่างไรโดยไม่ทุกข์เพิ่ม เมื่อเราเข้าใจว่าทุกคนก็ทุกข์เหมือนกัน ใจเราจะอ่อนโยนและไม่ตัดสินผู้อื่นง่ายๆ และเราจะเริ่มหาทางพ้นทุกข์ด้วยสติและปัญญา ข้อที่สาม ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง พระพุทธองค์ทรงชี้ว่า ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา ทรัพย์สินชื่อเสียงก็ไม่ใช่ของเรา ทุกสิ่งที่เราครอบครองอยู่เป็นของชั่วคราว ยืมโลกมาใช้ ยืมกันมาอยู่ แม้กระทั่งคนที่เรารักก็ไม่ได้เป็นของเรา การเข้าใจข้อนี้ไม่ใช่เพื่อให้หมดรัก แต่เพื่อให้รักอย่างไม่ยึดติด และเมื่อถึงวันที่เราต้องจากกัน ไม่ว่าจะด้วยเหตุใด ใจก็จะไม่เจ็บปวดเกินไป เพราะรู้ว่าทุกอย่างเป็นของที่ยืมมา ข้อที่สี่ การกระทำคือกรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม ทุกสิ่งที่เราทำทั้งกายวาจาใจ ล้วนมีผลตามมาเสมอ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อาจจะไม่ทันที แต่อย่าคิดว่าไม่มีผล ข้อคิดนี้ทำให้เราระมัดระวัง คำพูด การกระทำ และความคิด และยังทำให้เรามั่นใจได้ว่า ถึงวันนี้จะเหนื่อยจะลำบาก ถ้าเราทำดีไว้ ผลของกรรมดีนั้นจะตามมาแน่นอน ข้อที่ห้า ไม่มีใครช่วยเราได้เท่ากับตนเอง พระพุทธองค์ตรัสว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่มีใครจะอยู่กับเราไปตลอด เพราะในท้ายที่สุด เราต้องเป็นคนตัดสินใจเองว่า จะคิด จะพูด หรือทำสิ่งใด จะเดินไปทางใด เมื่อรู้เช่นนี้ เราจะหยุดโทษโชคชะตาหรือคนอื่น จะหันมาฝึกตนเองให้เข้มแข็งขึ้น เพราะคนที่ช่วยเราได้ดีที่สุด คือตัวเราเอง คำสอนทั้งห้าข้อนี้ เป็นคำสอนที่ลึกซึ้ง เรียบง่าย แต่เปลี่ยนชีวิตได้ ทำให้ชีวิตเบาสบาย มีสติ เข้าใจโลก และเข้าใจใจของตัวเองมากขึ้น